สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทองคำกันนะครับ สัปดาห์หนึ่งหายไปเลย ไปไหน มีธุระเยอะแยะมากมายนั่นเองนะคะ ทุกคนต้องขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็กลับมาวิเคราะห์ให้ตามปกตินะคะสำหรับตัวของราคาทองคำรายวันนะคะ กี้ก็จะพยายามทำให้เหมือนเดิมเนาะ ส่วนช่วงของการวิเคราะห์สินทรัพย์อื่นๆ หรือว่า Let's Trade Live นะคะ ช่วงนี้ก็งดไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ออกมาเป็นเทรดเดอร์ฟรีแลนซ์เต็มตัว เขาเรียกอะไร full time trader trader <laughs> freelance เต็มตัวแล้วประมาณนี้นะคะ ก็จะวิเคราะห์เฉพาะราคาทองคำเนี่ยให้ทุกวันนะคะ แต่ว่าไอตัววิเคราะห์สินทรัพย์อื่นๆเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหรือว่า คนไหนอยากให้รีวิวโบรกเกอร์ให้ส่งงานเข้ามาได้นะ ช่วงนี้รับให้อยู่นะคะ เพราะว่ามีเวลาค่อนข้างทำได้เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นมาดูราคาทองคำกันดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่วิเคราะห์ให้พี่ๆเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่ๆหายไปหมดเลย <laughs> แฟนคลับ แฟนคลับยังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ มันยุ่งจริงนะสัปดาห์ที่ผ่านมานะ โอเคค่ะ Channel ราคามาดู weekly ก่อนเลยนะคะเอ่อ weekly เนี่ย ราคามัน break out เอ่อตัวของ channel weekly ออกไปแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวล่าสุดเนี่ยที่เขา break ขึ้นไปคือ สองหกแปดห้า เนี่ย turn เป็น support นะ แล้วข้างบนก็คือ all time high ล่าสุดนะ อันนี้คือกรอบบนของมันนะคะ all time high ล่าสุดอยู่ตรงไหน ก็จำไม่ได้นะ อันนี้ไง สองเจ็ดห้าแปดจุดสามสอง นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ย ราคาจะวิ่งอยู่ระหว่าง สองแปดห้าเจ็ด กับ สองหกแปดห้า นะครับสำหรับมุมมองใหญ่ที่ time frame weekly กว้างอยู่ทีเดียวนะคะ เพราะว่าหลังจากปีนขึ้นไปแล้วขึ้นต่ออีกเกือบหมื่นจุดอะเป็น เจ็ดพัน กว่าจุดเลยทีเดียว แล้วสัปดาห์นี้มีโอกาสเป็นยังไงบ้าง มาดูแรงซื้อแรงขายนะ แรงซื้อพักตัวแรง แรงขายยังไม่มีนะคะ แต่ใน time frame ย่อยนะคะ ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวแบบมันกับปรับฐานหรือว่าปิดทำกำไรได้อยู่ทีเดียวนะ ถ้าไม่มีแรงซื้อส่งต่อ โอเค มาดู weekly กัน Channel ราคาของ weekly นะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่าง สองเจ็ดห้าแปดจุดสามสอง นะคะ แล้วก็ support ข้างล่างนะคะ อยู่ที่ สองเจ็ดศูนย์แปดจุดหกเก้า นะคะ Channel นี้ก็กว้างอยู่ที่ สองพัน เอ้ย ขอโทษ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ตอนนี้อยู่ตรงกลาง Channel ไหม เยื้องๆลงมาข้างล่างอยู่ทีเดียวนะคะ มีน้ำหนักเทลงมาข้างล่างมากกว่าข้างบนอยู่ทีเดียว และข้างบนนะคะ มีสัญญาณของ Red Dot มาข้างล่างยังไม่มีนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าเงื่อนไข Time Frame Weekly คือถ้าแรงซื้อไม่ส่งต่อมีโอกาสจะปรับฐานนะอะไรอย่างนี้ แล้ว support ใกล้สุดของมุมมอง Daily คือตรงนี้นะคะ สองเจ็ดศู ศูนย์แปดจุดหกเก้า ช่วงนี้ก็ดูราคาทองคำเนี่ยในโซน สองพันเจ็ดร้อย ไปก่อนนะคะ เพราะว่า สูงแล้วก็สูงอีกไปแล้วก็ไปอีกแล้วทีนี้หลายคนก็รู้จะไปต่ออีกหรือเปล่าถึง สามพัน ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ในสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าแรงซื้อยังไม่ฟื้นในช่วงต้นสัปดาห์อาจจะปรับฐานก่อนได้นะ โอเค มาดูสี่ชั่วโมง Channel ราคาสี่ชั่วโมงวันนี้นะคะเซตตัวอยู่ระหว่าง สองเจ็ดสี่เจ็ดจุดห้าเจ็ด ข้างล่างอยู่ที่ สองเจ็ดสองสี่จุดหกสอง ตอนนี้กำลังจะลงมา test ซ้ำที่กรอบล่างของ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ หรือเป็นบริเวณ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ time frame นี้นะคะ ถ้าหลุด support นี้ลงมาอีก หมายถึงว่า แรงขายฟื้นขึ้นมาบ้าง ตอนนี้คือแรงขายไม่ได้เยอะมากหรอก แรงซื้อก็ ยังเยอะอยู่ แต่เหมือนกับ มีสัญญาณกดดันแท่งนี้สีแดงเนี่ย เพราะฉะนั้นแท่งสี่ชั่วโมงแท่งนี้ก็เลยกดลงมาทั้งแท่งเลย ทั้งสี่ชั่วโมงเลยนะคะ แต่มันใกล้จะจบแท่งแล้วทุกคนดูอีก สามสิบ นาที เพราะฉะนั้นมีโอกาส test ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดวัดใจเลยว่า test แล้วจะผ่านไหม แรงขายมาต่อไหมนั่นเองนะคะ ถ้าแรงขายมาต่อก็มีโอกาสที่จะหลุด support สองเจ็ด สี่ ขอโทษ ไม่คุ้นเลขแถวนี้เลยเนาะ สองเจ็ดสองสี่จุดหกสอง นะคะ เลเวลถัดมาก็คือ สองเจ็ดศูนย์แปดจุดหกเก้า ตามมุมมองของ Time Frame Daily เมื่อกี้นั่นเองเนาะ <coughs> มาดู support ถัดมาในกรณีที่วันนี้ หลุดกรอบ Daily ได้อีกจะไปไหนต่อได้อีก เลเวลถัดมาของ support สำคัญนะคะ อยู่แถว สองหกเก้าหนึ่ง แล้วก็ สองหกแปดห้าจุดสี่หก นะคะ เป็นสุดระยะสวิงรายวันของวันนี้ด้านล่างนะคะ แต่ภาพรวมของ สี่ ชั่วโมงนั้นราคายังไม่ได้ทะลุผ่าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจวันนี้อยู่ตรงนี้เลยนะ สองเจ็ดสองสี่จุดหกสอง ติดตามดูแท่ง สี่ ชั่วโมงแท่งถัดไปนี่แหละ โอเค ดู time frame ย่อยกว่านี้หน่อยสิ เอช หนึ่ง เป็นไงบ้าง เอช หนึ่ง ก็มีโอกาสลุ้นนะครับ test ตรงนี้แหละหลุดหรือเปล่า อย่างที่บอก <coughs> ดู เอ็ม สิบห้า หน่อย แรงโน้มถ่วงเริ่มเยอะขึ้นเนาะ เพราะว่าตั้งแต่ราคาเปิดตลาดมาเนี่ย กระโดด gap ลงมาแล้วก็ลงมาติดที่ support ล่างของ สี่ ชั่วโมงใช่ไหม rebound ขึ้นไปแล้วลงมา test ซ้ำ ก็คือขึ้นไปปิด gap เสร็จแล้วหมดแรงทุกคน เพราะฉะนั้นเอ่อถ้าเป็นมุมมองของ ของ เอ็ม สิบห้า เองก็เหมือนกับอยากสร้าง balance ฝั่งข้างล่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ สองเจ็ดสองสี่ กับ สองเจ็ดศูนย์แปด ยังมีโอกาส test อยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดู resistance สำคัญด้านบนบ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นขาขึ้น ที่แข็งแรงมากในทุกๆ time frame เนาะ อย่างที่เรารู้กัน ถ้าไม่หลุด สองเจ็ดสองสี่ resistance ที่อยู่ใกล้สุดของเราอยู่ตรงไหน resistance ใกล้สุดตัวนี้นะคะนี่คือ สองเจ็ดสี่สี่จุดสี่ห้า แล้วก็ สองเจ็ดสี่เจ็ดจุดห้าเจ็ด ถัดมาอีกคือ สองเจ็ดห้าแปดจุดสามสอง นะคะ ที่เป็น all time high แต่ถ้าขึ้นข้างบนได้มากกว่านี้ทำ all time high ใหม่ มันก็ไปต่อได้นะครับ ที่ระยะถัดไป ระยะถัดไปของเราก็เป็นสุดระยะสวิงรายวันวันนี้เลยนะครับ ที่บริเวณราคา เท่าไหร่ อย่าบอกนะว่า สองเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดแปดศูนย์ สองเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดห้าสอง นะคะ วันนี้เลขตองเจ็ดนะคะ เป็น lucky number นะครับสำหรับใครที่ลุ้นการขึ้นต่อของราคาทองคำนะคะ แต่ว่าวันนี้บอกไว้ก่อนว่าลุ้นจุดวัดใจก่อน เพราะว่าถ้าไม่มีแรงส่งต่อมันจะเทขายทำกำไรลงมาก่อนได้นะครับ จุดวัดใจของเราวันนี้อยู่ตรงนี้นะ สองเจ็ดสองสี่จุดหกสอง นะคะ ดูตามนี้แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมเช็คข่าวในตารางนะ เพราะว่าวันนี้เพิ่งเป็นวันจันทร์ก็อาจจะยังไม่มีอะไรอัปเดตมากมายนะคะ แต่ว่าในช่วงระหว่างสัปดาห์ก็เดี๋ยวมาติดตามสถานการณ์ถัดไปของเราในวันถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย